มาถึงช่วงข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้า ในเช้าวันนี้เราจะมาศึกษาคำอุปมาของพระเยซูคริสต์กันต่อนะครับวันนี้เป็นเรื่อง เงินตะลันต์นะครับพี่น้องครับเมื่อเรา อ่านแล้วคิดชีวิตเราเปลี่ยนแน่นอนนะครับเมื่อเราอ่านแล้วก็ทำตามพระคำของพระเจ้าชีวิตของเราจะไม่ย่ำอยู่กับที่วันนี้ผมให้หัวข้อว่า ตะลันต์ยิ่งใช้ยิ่งเพิ่มเนี่ย ใช้ในโลกนี้เพิ่มในสวรรค์ ตะลันต์คืออะไร เราใช้แล้วมันจะเพิ่มได้อย่างไรนะครับเพิ่มใช้ในโลกนี้แล้วเพิ่มในสวรรค์จะเพิ่มอย่างไรเราจะมาอ่านด้วยกันนะครับปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่25ข้อที่14ถึง30แล้วก็อีกตอนหนึ่งนะเป็นตอนที่อ้างอิงนะครับก็คือลูกาบทที่19ข้อที่12ถึง27นะครับแต่ผมจะอ่านแล้วพี่น้องดูตามนะครับ มัทธิวบทที่25ข้อที่14กล่าวว่าเพราะว่าเหมือนอย่างชายคนหนึ่งที่กำลังจะเดินทาง เขาจึงเรียกบ่าวทั้งหลายของตนมาและฝากทรัพย์สิ่งของของตนกับพวกเขาไว้ คนหนึ่งท่านให้5 ตะลันต์คนหนึ่ง2 ตะลันต์และอีกคนหนึ่งตะลันต์เดียว ตามความสามารถของแต่ละคนแล้วท่านก็ไป คนที่ได้รับ5 ตะลันต์ก็ไปทันทีเอาเงินนั้นไปค้าขายได้กำไรอีก5 ตะลันต์ คนที่รับ2 ตะลันต์ก็ได้กำไรอีก2 ตะลันต์เหมือนกัน แต่คนที่ได้รับตะลันต์เดียวนั้นออกไปขุดหลุมและซ่อนเงินของนายไว้ หลังจากผ่านไปเป็นเวลานานนายของบ่าวทั้งหลายก็มาคิดบัญชีกับพวกเขา คนที่ได้รับ5 ตะลันต์ก็เอาเงินกำไรอีก5 ตะลันต์มาชี้แจงว่านายเจ้าข้า ท่านมอบเงิน5 ตะลันต์ไว้กับข้าพเจ้านี่แน่ข้าพเจ้าได้กำไรมาอีก5 ตะลันต์ นายจึงตอบว่าดีแล้วเจ้าเป็นบ่าวที่ดีและซื่อสัตย์เจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อยเราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของจำนวนมากเจ้าจงร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด คนที่ได้รับ2 ตะลันต์มาชี้แจงด้วยว่านายเจ้าข้า ท่านมอบเงิน2 ตะลันต์ไว้กับข้าพเจ้านี่แน่ข้าพเจ้าได้กำไรมาอีก2 ตะลันต์ นายจึงตอบว่าดีแล้วเจ้าเป็นบ่าวที่ดีและซื่อสัตย์เจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อยเราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของจำนวนมาก เจ้าจงร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด คนที่ได้รับตะลันต์เดียวก็มาชี้แจงด้วยว่านายเจ้าข้า ข้าพเจ้ารู้อยู่ว่านายเป็นคนใจตระหนี่ เกี่ยวผลในที่ที่ท่านไม่ได้หว่าน รวบรวมในที่ที่ท่านไม่ได้โปรย ข้าพเจ้ากลัวจึงเอาเงินตะลันต์ของท่านไปซ่อนไว้ใต้ดินดูสินี่เงินของท่าน นายจึงตอบว่า ไอ้บ่าวชั่วและเกียจคร้าน เจ้าก็รู้ไม่ใช่หรือว่าเราเกี่ยวในที่ที่เราไม่ได้หว่าน รวบรวมในที่ที่เราไม่ได้โปรย เพราะฉะนั้นเจ้าควรเอาเงินของเราไปฝากกับนายธนาคาร เมื่อเรามาก็จะได้รับเงินทั้งดอกเบี้ยด้วย เพราะฉะนั้นจงเอาเงินตะลันต์เดียวนั้นจากเขาไป ให้กับ คนที่มี10ตะลันต์เพราะว่าใครที่มีอยู่แล้วจะให้แก่คนนั้นจนมีอย่างเหลือเฟือแต่คนที่ไม่มีแม้แต่สิ่งที่มีอยู่ก็จะเอาไปจากเขา เอาไอ้บ่าวชั่วช้าไปทิ้งเสียอย่างที่มืดภายนอกซึ่งที่นั่นจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน พี่น้องครับแล้วก็มีอีกตอนหนึ่งนะเป็นตอนอ้างอิงนะครับอ้างอิงนี้เป็นการ กล่าวคำอุปมาที่คล้ายๆกันนะครับรายละเอียดไม่เหมือนกันนะมีความต่างกัน อาจจะเป็นเพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้กล่าวคำอุปมาในลักษณะเดียวกันแบบนี้ หลายครั้งนะครับแล้วก็ถูกบันทึกนะมาอ่านดูนะ ในลูกาบทที่19ข้อที่12พระองค์ตรัสว่ามีเจ้านายองค์หนึ่งกำลังจะเดินทางไปเมืองไกลเพื่อรับอำนาจมาครองแผ่นดินแล้วจะกลับมาอีก ท่านจึงเรียกทาสของท่าน10คนมา มอบเงินไว้กับพวกเขา10มินาแล้วสั่งว่าจงเอาไปค้าขายจนกว่าเราจะกลับมาแต่ชาวเมืองเกลียดชังท่านผู้นั้นจึงส่งทูตตามหลังไปเพื่อทูลว่าเราไม่ต้องการท่านมาอยู่ เราไม่ต้องการให้ท่านผู้นี้มาปกครอง เมื่อท่านได้รับอำนาจครองแผ่นดินกลับมาแล้วท่านจึงเรียกพวกทาสที่ ท่านให้เงินไว้นั้นมาเพื่อจะดูว่าพวกเขาค้าขายได้กำไรเท่าไหร่ คนแรกมาบอกว่าท่านเจ้าข้าเงิน1มินาของท่านได้กำไรมาอีก10มินา ท่านจึงพูดกับเขาว่าดีมากเจ้าเป็นทาสที่ดี เพราะเจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อย เจ้าจงมีอำนาจครอบครอง10เมืองเถิด คนที่สองมาบอกว่าท่านเจ้าข้าเงิน1มินาของท่าน ได้กำไรมาอีก5มินา ท่านจึงพูดกับเขาเหมือนกันว่าเจ้าจงครอบครอง5เมืองเถิด อีกคนหนึ่งมาบอกว่าท่านเจ้าข้านี่เงิน1มินาของท่านข้าพเจ้าเอามันห่อผ้าเก็บไว้เพราะข้าพเจ้ากลัวท่านเนื่องจากท่านเป็นคนเข้มงวดท่านเก็บผลที่ท่านไม่ได้ลงแรงและเกี่ยวสิ่งที่ท่านไม่ได้หว่าน ท่านจึงตอบเขาว่า ไอ้ขี้ข้าชั่วช้าเราจะพิพากษาเจ้าด้วยคำพูดของเจ้าเองเจ้าก็รู้ไม่ใช่หรือว่าเราเป็นคนเข้มงวด เก็บผลที่เราไม่ได้ลงแรงและเกี่ยวสิ่งที่เราไม่ได้หว่าน แล้วทำไมเจ้าจึงไม่ฝากเงินของเราไว้ในธนาคารเมื่อเรามาจะได้รับเงินของเราพร้อมกับดอกเบี้ยด้วย แล้วท่านสั่งคนที่ยืนอยู่ที่นั่นว่าจงเอาเงิน1 มินาจากเขาไปให้กับคนที่มี10 มินา แล้วพวกเขาพูดว่าท่านเจ้าข้าเขามี10 มินาแล้ว เราบอกพวกเจ้าว่าทุกคนที่มีอยู่แล้วจะได้รับเพิ่มขึ้น แต่คนที่ไม่มีแม้แต่สิ่งที่เขามีอยู่นั้นก็ต้องเอาไปจากเขา ส่วนพวกศัตรู ของเราที่ไม่ต้องการให้เราปกครองพวกนั้นจงพาเขามาที่นี่แล้วฆ่าเสียต่อหน้าเรา พี่น้องนี่คือคำอุปมานะครับ แต่ที่พระเยซูคริสต์ได้ พูดถึง เปรียบเทียบนะเรื่องเงินตะลันต์นะครับ คำอธิบายของคำอุปมาเนาะตะลันต์หมายถึง ไปสไลด์ต่อไปเลยนะครับตะลันต์ หมายถึง ความสามารถเวลาทรัพยากรและโอกาสของเราในการรับใช้พระเจ้าขณะที่เราอยู่ในโลกนี้นะพระเจ้าให้ ความสามารถกับเราหรือของประทานนะครับ ให้เวลากับเราให้ทรัพยากรให้ทรัพย์สินเงินทองให้โอกาสให้สารพัดนะกับเรานะเพื่อที่เราจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปใช้เพื่อ งานของพระเจ้าเพื่อพระราชกิจของพระองค์นะครับบ่าวที่ดีและซื่อสัตย์ก็คือคนที่ใช้ตะลันต์อย่างซื่อสัตย์ เพื่อพันธกิจของพระเจ้านะบ่าวชั่วและเกียจคร้านก็คือคนที่ไม่สนใจใช้ตะลันต์เพื่ออาณาจักรของพระเจ้านะใช้เพื่อโลกใช้เพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองนะครับ เนาะ นะครับใน ตะลันต์ในความสามารถหรือสิ่งที่พระเจ้าให้กับเรา มีเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับถ้าเรา มาคิดมาใคร่ครวญมาตรวจสอบเนี่ยมีอยู่เยอะมากจริงๆนะครับ ประเด็นในเช้าวันนี้ก็คือว่า สิ่งเหล่านี้เรายิ่งใช้มันยิ่งเพิ่มนะครับ ยิ่งใช้มากเท่าไหร่ยิ่งเพิ่มมากเท่านั้นนะครับพี่น้องครับในเรื่องของ ความสัตย์ซื่อนะ คนที่ได้5 ตะลันต์ 2 ตะลันต์ 1 ตะลันต์นะอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นอ้างอิงพระเยซูคริสต์บอกว่า เจ้าองค์หนึ่งเนี่ยเรียกทาสของเขานะ10 คนให้ทุกคนนะ1 ตะลันต์นะ คนที่ได้เนี่ยนะครับพี่น้องครับทุกคนได้ตามความสามารถได้เหมือนเหมือนกันได้เท่าเท่ากัน นะไม่ใช่ได้มากได้น้อยแต่ทุกคนได้เหมือนกันแล้วสิ่งที่เราได้รับจากพระเจ้านั้นเราเอาไปใช้อย่าง สัตย์ซื่อหรือเปล่านะ ในคำอุปมานี้พระเยซูคริสต์ได้ยกเอาคำว่าสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยสัตย์ซื่อในสิ่งที่พระเจ้าให้กับเรา ถ้าเราสัตย์ซื่อในสิ่งที่พระเจ้าให้กับเรา มันจะเพิ่มพูนมันจะ มี มากกว่าเดิมเพิ่มขึ้นนะครับพี่น้องครับความสามารถเนี่ยนะครับคือสิ่งที่เมื่อเราใช้เนี่ยมันมีทักษะแล้วก็มันมีความคล่องตัว นะเมื่อเราใช้มือ นะเมื่อเราใช้ปากของเรา เมื่อเราใช้ตาเมื่อเราใช้ร่างกายอวัยวะของเราเพื่องานเพื่อทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ไม่ได้หมายความว่ามือของเราเนี่ยมันจะ มีทักษะหรือ ความสามารถในการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะ แต่มันจะเริ่มที่สมองของเรา มันจะเริ่มที่การสั่งการในสมองของเรา ความคิดหรือ ทักษะที่เกิดขึ้นในสมองมันสั่งการตั้งแต่ตรงนั้นเลยนะครับ ดังนั้นสมองของเราเนี่ยเป็นอะไรที่ ละเอียดอ่อนมากนะการทำงานของสมองเป็นคลื่นไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นคอมพิวเตอร์ที่ มนุษย์ไม่สามารถที่จะเลียนแบบหรือสร้างให้เหมือนกับสมองที่พระเจ้าสร้างให้กับเราได้นะ ฉะนั้นเมื่อเราวาดรูปเมื่อเราเขียนหนังสือเมื่อเราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด มันเริ่มที่สมองมันทำการที่สมองของเรานะครับ ทำไมเวลาเส้นเลือดตีบที่สมองเนี่ย คนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยสั่งแขนสั่งขาแขนไม่มีแรงไม่มีกำลังหรือไม่ใช่มีแต่ว่ามันสั่งกันไม่ได้ก็คืออยู่ที่สมอง สมองส่วนที่เป็น ประสาทสั่งการที่ให้มือยกขึ้นให้มือขยับให้มือทำนู่นทำนี่ สมองส่วนที่ให้ปากให้ลิ้นเนี่ยพูดถ้อยคำนู่นคำมันมี การทำงานของมันสลับซับซ้อนมากพี่น้องครับเมื่อเราใช้ของประทานความสามารถของเรามันเริ่มสั่งการที่สมองของเราที่จะพัฒนาจัดการแล้วมันจะเร็วขึ้นคล่องขึ้นมีทักษะมากขึ้นนะครับนะทำไมคนเล่นดนตรีทำไมเขาคล่องนะเพราะว่าเขาเล่นบ่อยๆเล่นประจำเล่นทีละนิดทีละน้อยนะครับไม่ได้หมายว่าเขาเล่นปุ๊บเขาโอ้โหเพลงมันลื่นเลยมันคล่องเลยไม่ใช่เขาเล่นมาตั้งแต่เล็กๆนะเริ่มมาทีละเล็กทีละน้อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะขับรถนะพี่น้องผู้หญิงที่แต่งหน้าแต่งตาเขาก็แต่งมาเรื่อยๆถูกไหมครับยิ่งแต่งยิ่งดียิ่งสวยถูกไหมครับนะคือทักษะเหล่านี้พระเจ้ากำลังบอกว่าให้เราใช้ความสามารถหรือตะลันต์ทุกสิ่งทุกอย่างเราใช้เวลาอย่างมีทักษะไหมนะตั้งแต่เช้าเที่ยงบ่ายเย็น24ชั่วโมงเราใช้อย่างมีทักษะไหมนะครับใช้มันอย่างดีไหมนะใช้ ความสามารถในเรื่องการงานอาชีพการค้าการขายเราใช้อย่างดีไหมพี่น้องครับที่สำคัญที่สุดตะลันต์และความสามารถนี้พระเจ้าบอกกับเราว่าให้เราใช้เพื่อ พระราชกิจของพระองค์ตะลันต์ความสามารถเหล่านี้ทรัพยากรเหล่านี้นะทรัพย์สินสิ่งของที่เรามีที่พระเจ้าให้กับเราเราใช้เพื่อ พระราชกิจของพระเจ้าหรือเพื่อรับใช้พระเจ้าหรือเพื่อรับใช้ตัวเอง เราใช้เพื่ออาณาจักรของพระเจ้าหรือเราใช้เพื่อ ความยิ่งใหญ่ของตัวเอง พระเจ้ากำลังบอกกับเราว่าสิ่งที่พระองค์ทรงให้กับเรานั้น พระองค์ต้องประสงค์ให้เราใช้เพื่อคริสตจักรเพื่ออาณาจักรเพื่อแผ่นดินของพระองค์วันนี้เราใช้เพื่ออาณาจักรของพระเจ้าเพื่องานของพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนในชีวิตของเราพี่น้องครับ เมื่อเราใช้มากมันก็จะเพิ่มขึ้นมากมันก็จะ ทวีคูณขึ้นมากแล้วในพระคำของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ได้ยกคำอุปมาว่านายคนนี้เจ้าคนนี้ ได้กลับมาเมื่อเวลานะเมื่อพระเยซูคริสต์กลับมาเมื่อโลกนี้สิ้นยุคไป เมื่อเราได้ไปอยู่กับพระองค์ พระองค์จะมาถามบัญชีเราใช้ ความสามารถหรือตะลันต์หรือสิ่งที่พระเจ้าให้กับเรานี้ เพื่อพระองค์อย่างไรพี่น้องเราทุกคนจะต้องรายงาน ต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ แล้วเมื่อรายงานต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ผมเชื่อนะครับพี่น้องเราทุกคนไม่ต้องการให้พระเยซูคริสต์ พูดกับเราว่าไอ้ข้าชั่วช้าไอ้บ่าวขี้เกียจเราไม่ต้องการให้พระเยซูคริสต์ ตรัสอย่างนั้นกับเรา ถูกไหมครับเราต้องการให้ พระเยซูคริสต์พูดกับเราว่าโอ้เจ้าเป็นบ่าวที่สัตย์ซื่อเจ้าเป็นบ่าวที่ดีเอาได้มา5 ตะลันต์เหรอเอาไปครอง5เมืองเถิดได้มา10 ตะลันต์เหรอเอาไปครอง10เมืองเถิดนะพี่น้องครับการรับใช้พระเจ้าหรือตะลันต์ความสามารถที่เราใช้ในโลกนี้เพื่อพระกิจของพระองค์ ใช้ในโลกนี้จะเพิ่มขึ้นในแผ่นดินสวรรค์ด้วยในแผ่นดินสวรรค์งานรับใช้พระเจ้าหรือ หน้าที่ของเราในวันนั้นนะครับ ก็มาจากในโลกนี้ที่เราทำ เราไม่ต้องการรอดแบบรอดจากไฟถูกไหมเราไม่ต้องการรอดแบบที่ไม่มีอะไรเลยถูกไหมไปตัวเปล่าเนี่ยพี่น้องเราต้องการที่จะไปถึงตรงนั้นด้วย สง่าราศีด้วย เต็มไปด้วยพระคุณความรักของพระเจ้าฉะนั้นในวันนี้อะไรคือสิ่งที่พระเจ้า ทรงประทานให้กับเรานะเรามาดู ข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ วันนี้มีตะลันต์อะไรบ้างที่พระเจ้าประทาน ให้กับฉันนะ มีอะไรที่พระเจ้าประทานให้กับเราพี่น้องลิสต์ลงไปเลยนะ เรามีอะไรบ้างนะทุกคนมีทุกคนได้รับไม่มีใครไม่ได้รับจากพระเจ้า นะ สองก็คือ ฉันใช้ทุกตะลันต์เพื่อรับใช้พระเจ้า อย่างไรบ้างตอนนี้ที่พระเจ้าให้กับเราเนี่ยเราใช้อย่างไรเขียนลงไปนะครับนะ พี่น้องเมื่อเราใช้ตะลันต์ใช้ความสามารถที่พระเจ้าให้กับเราอย่างสัตย์ซื่อ ตะลันต์ความสามารถนี้มันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งในเรื่องคอมพิวเตอร์ไม่ได้เก่งเรื่องของการทำคลิปทำสื่อการสอนแบบนี้ นะไม่ได้เก่งในเรื่องของการทำ PowerPoint ผมก็สะสมทำทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็ในวันนี้มันก็เริ่มที่จะดีขึ้นแล้วก็คล่องขึ้นนะครับ ผมก็ไม่คิดว่าผมจะทำ เตรียมคลิปเตรียมสื่อเตรียมสอนแบบนี้ทุกวันได้แล้วผมก็เริ่มทีละเล็กทีละน้อยในการอ่านเฝ้าเดี่ยว สัตย์ซื่อไปเรื่อยๆและในวันนี้ผมก็ขอบคุณพระเจ้าที่ผมสามารถเตรียมให้พี่กับพี่น้องได้นะการทำคลิปการ ทำ PowerPoint เตรียมอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ขอบคุณพระเจ้าในระดับหนึ่งที่ผมสามารถทำได้แล้วไม่ใช่ว่าผมทำได้แบบนี้ทันทีตั้งแต่เริ่มต้นผมก็เรียนรู้แล้วก็ฝึกแล้วก็ทำไปก็เข้าใจไปแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับนะนี่คือ สัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยพี่น้องถ้าท่านสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยพระเจ้าก็จะให้ท่านสัตย์ซื่อในสิ่งมากด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองหรือความสามารถหรือ การค้าการขายนะครับถ้าเราสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยเราจะได้ครอบครองเราจะได้รับสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็จะสามารถทำได้ทำได้ทำได้แล้วก็ทำได้มากขึ้นเห็นไหมครับนะ ประการที่3นะครับข้อคิดคำถามก็คือว่าฉันจะใช้ความสามารถเพิ่มมากกว่านี้เพื่อพระเจ้าได้อย่างไรนะเราจะเพิ่มทักษะเพิ่มความสามารถเพิ่มงานรับใช้เพิ่มนี้เราจะเพิ่มได้อย่างไรพี่น้องครับ พี่น้อง ใช้ ลองคิดดู เราจะเพิ่มความสามารถตรงนี้ได้อย่างไรนะพี่น้องแน่นอนเราก็จะต้องทำมากขึ้นแล้วก็สัตย์ซื่อทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะชวนพี่น้องคิดนั่นก็คือ นอกจากที่เราทำแล้วเรามี24ชั่วโมงเราก็ใช้เต็มที่ ถูกไหมครับเราใช้ความสามารถของเราทุกอย่างที่มีเนี่ยที่คิดได้ในเวลานี้เราใช้มันเต็มที่แล้ว มันก็หมดแล้วมันก็เต็มแล้วนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะชวนพี่น้องคิดก็คือว่า ถ้าเราทำได้แล้วเราไปฝึกให้คนอื่นทำด้วยนี่แหละการทำให้ตะลันต์ความสามารถที่พระเจ้าให้กับเรานั้นมันเพิ่มขึ้น มันทวีคูณขึ้นเราก๊อปปี้ตัวของเราเองไปให้กับอีกคนหนึ่งให้กับอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเพิ่มขึ้นแบบนี้ให้เขาทำต่อเพื่อที่จะสอนคนอื่นต่อพี่น้องความสามารถที่พระเจ้าให้กับเรามันจะไม่จบลงที่เรามันจะไปต่อที่คนรอบข้างคนอื่นๆมันจะทวีคูณขึ้นเราจะใช้ตะลันต์ความสามารถที่พระเจ้าให้กับเรามากขึ้นได้อย่างไรมีหลายวิธีกันแล้วก็วิธีนี้เป็นวิธีที่ทวีคูณนะฉะนั้นความสามารถของท่านที่มีอยู่อย่าเก็บไว้คนเดียวให้ถ่ายทอดออกไปให้ฝึกคนรอบข้างออกไปนะครับ ฝึกลูกฝึกหลานฝึกพี่ฝึกน้องฝึกสมาชิกฝึกน้องเลี้ยงฝึกไปนะครับเราก็จะใช้ความสามารถที่เรามีเนี่ยนะ อย่างทวีคูณไม่มีที่สิ้นสุดเอเมนนะครับขอพระเจ้านำเรานะครับพี่น้องในเช้าวันนี้อะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสอนเรา อะไรคือสิ่งที่เราจะ เชื่อฟังทำตามด้วยการเอาไปใช้จริงๆนะครับเราจะอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้า ในเช้าวันนี้ ขอพระองค์ทรงโปรดนำเราพระองค์เจ้าข้าเราปรารถนาที่จะ เป็นบ่าวที่ ฉลาดที่ดีและซื่อสัตย์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะนำเราที่จะสามารถ ทำในสิ่งที่ประสงค์ใช้ของประทานความสามารถตะลันต์ที่พระองค์ทรงให้กับเรานั้น อย่างสัตย์ซื่อแล้วก็อย่างเกิดผลพระองค์เจ้าข้าเราขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำพวกเราทุกคนที่ฐานต่อพระองค์ในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับแล้วก็เราเชื่อว่า ทุกข้อคิดจะไม่สูญเปล่านะจะทำให้ชีวิตของเราเติบโตเข้มแข็งมากขึ้นนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
เราร้องต่อพระองค์ เราร้องเรียกนามพระเจ้า ให้พระองค์เสด็จมา รักษาแผ่นดินนี้